สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยค่ะ มาเลยจ้ากินอาหารเช้ากับแม่บัว กินข้าวเช้า แกงหมูใส่บวบใส่ยอดฟักทองนะคะ นี่ค่ะ แกงพอได้ซดน้ำกินข้าวไม่แซ่บแสนลำบากเมื่อบัว ปากก็ขม ปากก็จืด พยายามทนทนกินไป พอข้ามมื้อ หมูกับแกงเอา ว่าจะปิ้งหรือจะทำลาบซื้อมากิโลนึง วันใหม่ค่อยทำ วันนี้แกงแกงแบบลาวๆ แกงแบบคนภาคอีสานค่ะ พอได้มีน้ำซด มาเลยจ้าหมูของไอ้นอมากินเป็นหมูแม่บัว อันนี้คือถั่วฝักยาวค่ะ มันแก่ แก่แล้วเอามาต้มกินเมล็ด แซ่บค่ะ มันมันมันแซ่บกว่าถั่วลิสงค่ะ ถ้าจะให้เข้ากันต้องตำน้ำพริก แล้วก็มีปลานึ่งพริกกระถั่ว อันนี้เอาไปนึ่งอันนี้แม่บัวต้มเอา มันจะแซ่บค่ะ คนภาคอีสานบ้านแม่บัวกินแบบนี้ค่ะ อร่อยมัน ครับ กินเข้าไปก็อยากจำแจ่ว มันเป็นเถาเลื้อยขึ้นต้นไม้สูง เขาเลยเก็บตอนอ่อนไม่ได้ มันก็เลยแก่ แต่บ้านแม่บัวก็เก็บมาขายแบบนี้แหละค่ะ ผู้คนเอาไปนึ่ง มันแซ่บ วันนี้กินข้าวแซ่บนิดนึง มีรสชาติอาหาร เมื่อวานนี้ แทบจะไม่ไหว กินแล้วก็เหนื่อย ไม่ได้ไปไหนหรอกแม่บัว กินแล้วก็นอนตรงนี้ เก็บข้าวปลาอาหารออกแล้วก็เป็นที่นอนเล่นของแม่บัว อยู่บ้านทั้งวัน ไปถ่ายไม่ได้หรอก คอนเทนต์ข้างนอกอ่ะ ก็ได้แต่ถ่ายแค่นี้แหละค่ะ เช้ากับเย็น วันละคลิปสองคลิป ห้องจ๊อบอยู่ ก็พาไปถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนา ก็ได้อยู่วันหนึ่งหกเจ็ดคลิปแปดคลิป แต่เขาไม่อยู่แล้วแม่โบทำคนเดียว ได้วันละคลิป ถ้ามียอดคนดูเยอะ ก็ได้คลิปละเหรียญ สองเหรียญ แล้วแต่ นี่แม่โบคนดูน้อย ทำงานอยู่กรุงเทพก็ลำบากน้องจ๊อบ บอกแม่บัว บางวันก็ได้ทำงาน บางวันงานหมดก็ไม่ได้ทำ แทบจะไม่พอกิน เป็นห่วงอยู่สงสารอยู่ เอฟ ซี ก็เรียกร้อง ให้มาถ่ายคอนเทนต์ลงคู่กัน แต่ทีนี้การเป็นอยู่มันต้องมีค่าใช้จ่าย จ๊อบเขามีแรงเขาก็ต้องไปทำงาน แม่บัวทำอะไรไม่ไหวแล้ว อยู่บ้านแม่บัวไม่มีรายได้หรอกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ